สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญตาพ่วงทองนะคะ จากศูนย์ ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีค่ะ วันนี้ก็จะนำสิ่งดีๆนะคะ มาให้กับทุกท่านได้เรียนรู้กันในการที่จะไปบำรุงพืชผักของของท่านนะคะ ที่จะมาสอนกันวันนี้ก็คือวิธีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บางคนก็สงสัยว่าจุลินทรีย์คืออะไร จุลินทรีย์ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในทั้งดินทั้งในพืชนะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้เกิดการย่อยสลายนะคะ ในดินที่เรามีอยู่นะคะ มันมีทั้งดินทรายดินเหนียวดินอะไรก็มีจุลินทรีย์หมดเลย ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับดินว่ามันประเภทไหนที่มีจุลินทรีย์มากกว่ากัน ทีนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าประโยชน์ของจุลินทรีย์เนี่ยในการช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมของการ ทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในวันนี้นะคะ สิ่งที่เป็นอาหารสำหรับในการเลี้ยงจุลินทรีย์ของเราก็จะมีด้วยกันสี่อย่างนะคะ อันดับแรกก็คือไข่ ใช้ได้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่นะคะ อันดับที่สองก็จะเป็นผงชูรส ผงชูรสในที่นี้ก็จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอายิโนโมโตะอย่างเดียวนะคะ อันดับที่สามก็จะเป็นกะปิ กะปิก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทั่วๆไปที่มีขายตามท้องตลาด ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกะปิเคยตาดำหรือกะปิอะไรอย่างดีนะคะ ใช้ได้หมดเลย อันดับสุดท้ายก็จะเป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็เช่นกันค่ะ ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเป็นน้ำปลาอย่างดีหรือหัวน้ำปลา เป็นน้ำปลาอะไรก็ได้ที่มีขายตามท้องตลาดโดยทั่วๆไปนะคะ ซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดนี้ในส่วนผสมทั้งหมดนี้เราก็หาได้ในครัวของเรา ไม่ยุ่งยากกับการทำ อาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ของเรา ค่ะ เมื่อกี้เราได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าอาหารที่เราจะมาเลี้ยงจุลินทรีย์ของเราในครั้งนี้นั้นประกอบด้วยสี่อย่าง ทีนี้หลังจากที่เราทราบแล้วก่อนที่เราจะเตรียมในการทำอาหารให้กับจุลินทรีย์ เราต้องเตรียมน้ำใส่ขวดไว้ก่อนค่ะนะคะ อย่างขวด หกร้อย มิลลิกรัม หรือขวด หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เรากรอกน้ำใส่ขวดขอแนะนำว่าให้เหลือพื้นที่ในการที่จะเกิดให้เกิดอากาศให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในขวดได้หายใจประมาณสักหนึ่งนิ้วจากคอขวดลงมานะคะ อ่า ตากแดดไว้หนึ่งวันแล้วก็ค่อยเอามาทำค่ะ อ่า ทีนี้มาดูวิธีการเตรียมอาหารให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะคะ อันดับแรกก็คือเรานำไข่มาหนึ่งฟองนะคะ วันนี้เราจะใช้สูตรหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ครึ่งนะคะ อันดับแรกเราตอกไข่ไปหนึ่งฟองนะคะ เปลือกไข่เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนเพราะเปลือกไข่มันมีแคลเซียมนะคะ ช่วยบำรุงต้นให้ต้นแข็งแรงนะคะ หลังจากที่เรากรอกไข่ไปแล้วหนึ่งใบ เราก็พยายามคนไข่ตีไข่ให้แตกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า แล้วก็ผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะ กะปิครึ่งช้อนโต๊ะ กะปิแนะนำว่าก่อนที่จะเอามาผสมในส่วนผสมทั้งหมดแนะนำให้เอาไปผสมน้ำก่อนนะคะ ถ้าเป็นกะปิละเอียด เราจะใช้แค่ครึ่งช้อนค่ะ พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปลือกไข่เมื่อสักครู่ที่เราตอกไว้เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เราจะ ขยำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ในเป็นส่วนผสมไปเลย เพราะว่าเปลือกไข่มีแคลเซียมในการที่จะทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงค่ะ แต่ถ้าใครทำจำนวนเยอะๆก็แนะนำให้ไปใส่มูลิเนกปั่นนะคะ เพื่อมันจะได้ละเอียดแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกัน มาหลังจากที่เราผสมผสมส่วนผสมทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำส่วนผสมตรงนี้นะคะ มาใส่ขวดนะคะสำหรับขวด หกร้อย มิลลิกรัม เราจะใส่ส่วนผสมแค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมลงไปในขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเรามีหัวเชื้อ หัวเชื้ออันนี้เป็นหัวเชื้อที่เราทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็เชื้อเดินแล้วครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราก็นำส่วนผสมที่เป็นหัวเชื้อตรงนี้นะคะ ใส่ไปในขวดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว แล้วก็ได้เขย่าเพื่อกระตุ้นให้จุลินทรีย์ได้มากินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำขวด ตรงนี้นะคะ ไปตากแดด กลเม็ดเคล็ดลับของการตากแดดในครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ตากแดดในที่แดดจัด เราจะตากแดดในที่แดดรำไร หรือในตากแดดที่แดดที่สามารถส่องถึงแค่ครึ่งวันตอนเช้า แล้วครึ่งวันครึ่งวันบ่าย แดดไม่ส่องถึงตรงนี้ค่ะ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ แนะนำให้ท่านนะคะ ได้นำไปไปนำขวดที่มีส่วนผสมแล้วนะคะ กลับมาเขย่าขวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำใน หนึ่งถึงสอง วันแรกนะคะ เพื่อไปกระตุ้นให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในขวดได้มากินอาหาร และอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมคายจุกขวดออกนะคะ เพราะว่าในนี้มันจะมีเกิดก๊าซนะคะ ถ้าเราคายจุกออกก็จะทำให้ก๊าซนี้ออก แล้วจะทำให้ขวดไม่บวม ถ้าเราทำไปโดยที่เราไม่คายก๊าซออกเลย จะทำให้ขวดของเราบวมนะคะ ก็ค่ะในการทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในครั้งนี้นะคะ ถ้าเราทำโดยที่เราไม่มีหัวเชื้อผสมอยู่ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่ากว่าจะเชื้อจะเดินเป็นสีแดงก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบสอง วัน แต่ถ้าเรามีหัวเชื้อผสมไปด้วยก็ประมาณ สองถึงสาม วัน ก็จะเกิดเชื้อก็จะเกิดสีแดงแล้วนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเกิดเชื้อสีแดงเต็มขวดแล้วก็ตาม ก็ยังไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้เพราะเชื้อจุลินทรีย์ยังไม่แข็งแรงเต็มที่ รอจนฝ่าจะได้ครบหนึ่งเดือนถึงจะนำไปใช้ได้ค่ะ ถ้าเราไปใช้ในการลดพืชผักที่กินใบนะคะ เราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แต่ถ้าเราเอานำไปลดลงดินเพื่อบำรุงต้นไม้ต้นใหญ่ หรือบำรุงดินให้ดิน ช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะคะ ก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรนะคะ สำหรับประโยชน์ของน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะ มีคุณค่ามากมายมหาศาลสำหรับ อันดับสำหรับพืชก่อนนะคะ ก็สามารถช่วยตรึงไนโตรเจนนะคะ ช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่อยู่บนดินนะคะ แล้วก็ทำให้รากพืชเนี่ยสามารถดูดซึมธาตุอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญถ้าทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ใช้นะคะ สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ไปอย่างดี แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย จะเห็นว่าส่วนผสมทั้งหมดไม่ได้ไปหาที่ไหนไกลๆเลย มีอยู่ในครัวของเราหันซ้ายหันขวาสามารถหยิบมาทำได้เลย ถ้าคุณคิดจะทำเมื่อไหร่ รับรองได้ว่า คุ้มค่าและประหยัดต้นทุนได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจแล้วก็กลับไปทำ แต่ขณะลองทำหากเกิดปัญหาต่างๆ ไม่ได้ดังที่ดิฉันได้แนะนำไปนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามดิฉันได้นะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สอง ห้า สี่ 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 ยินดีให้คำปรึกษาตลอดค่ะ ถ้าโทรมาจริงๆนะคะ